สวัสดีครับกับช่องดัมซิ่งดินระเบิด เดี๋ยวมาดูนะครับคูโบ ต้า เจ็ดสิบ เกี่ยวข้างกันกับ เกษตรพัฒนา เกษตรพัฒนาจมไปแล้วหนึ่งหลุม เดี๋ยวเรามาดูว่าคูโบต้า เป็นยังไงเกี่ยวไกลรถใหญ่ตื่นไหม เอ๊ะเท่าแก เสียเพลินเสียเพลิน ขับเองเออ เอ๊ะแจ๋วแจ๋ว เอ้ลูกพี่ อ่าเกี่ยวดันเกี่ยวดันช่างเทค เอ้ แจ๋ว ดันเข้าลม โชว์รถใหญ่หน่อย <laughs> เอ้ เอ้เสียเพลินแล้วเราปีหน้านี่จะจัด รถใหญ่อีกคันหนึ่งนะ เพราะว่าไม่ทันกินแล้วแหม เอาทุกเต็มทุ่ง เอ้มาเจอไอ้เจ็ดสิบ ตอน ตอนได้มาใหม่ๆว่าแจ๋วเลย ก็เพราะว่า เริ่มเก่าปีไป แล้วก็เห็นคันใหญ่มาเกี่ยวใกล้นี่บอกว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอยากได้คันคันใหญ่ แต่ข่าวว่าปีหน้าจัดแน่นอน ไม่รู้ว่ารุ่นไหนเดี๋ยวคอยติดตามเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปให้ดู โอ้ยันเด้ เกี่ยวตามเลยครับไม่ให้เหลือเศษ ส่วนนั้นก็ โน่น ไมโครเรามาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ตัวช่วย ตัวช่วยเกษตรพัฒนา จมไปแล้วหนึ่งหลุมนี่คือหลุมแรกนะครับที่ เราได้มาเก็บกู้ ปีนี้ นี่เจ้าแรกเลยเกษตรพัฒนา เดี๋ยวเรามาดูว่า จม หนักหนาสากันขนาดไหน เอียงข้างหนึ่งกับเพเล่นะครับ จมไปเลยมิดแท็ก ข้างหนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะยืนตรงนี้เลยครับ เราไม่ลงนะ ให้เราลงเราไม่ลงกลัวเปื้อนว่างั้น <laughs> นี่มาดึงคันนี้แหละครับนี่ พอดีมีทางอยู่พอดี เอา เข้ามาได้บ่นู่นนะ โน่นเดินมาครับทางก็แคบ ต้องระมัดระวังจะมาช่วยเขาต้องดูตัวเองด้วย หลายคลิปหลาย ช่อง ไปถ่ายให้เห็นแล้วไปช่วยเขาไอ้ตัวเอง จม อันนี้ก็ระมัดระวังแต่น่าจะไม่มีปัญหาครับนี่เป็นทางที่เขาดันเราก็มาตามทางแต่ถ้าเดินมาตามทุ่งนานี่เซ็ตเลยนะครับนี่ ผมว่าไม่เหลือ อันนี้พอดีเขาทำทางมาถึงก็สบายหน่อย นี่ก็จะมาลากกันตรงนี้ แต่เราจะยืนจุดนี้แหละครับนี่ เอาแบบตรงๆตรงนี้ เพราะว่ามันจะแรงส่งมันจะอยู่ตรงนี้แหละ ไม่เป็นไรร้อยสามสิบเรามาช่วยแล้ว รถใหญ่ถ้ามาบุกอยู่โซนนี้นี่อันตรายมากเลยเพราะว่าดินมันจะเป็นดินทรายสมอง นะครับเป็นดินที่ นะถ้ารถน้ำหนักเยอะนี่จมแน่นอน แต่ถ้าคูโบต้านี่น้ำหนักเบาครับน้ำหนักเบา นั่นก็ เริ่ม เดินมาไกลหน่อยครับแต่ว่า ไม่มีปัญหา เอาติดอะไรอีกมือยาวนะครับนี่บูมอาร์มพิเศษ ร้อยสามสิบเรา ฤดูกาลนี้ก็จวดจาดแน่นอน ขุดลอกนาดินขุดสระถมที่ติดต่อได้เลยนะครับดัมซิ่งดินระเบิด มีอยู่สองคันครับตัวร้อยคันหนึ่งแล้วก็ร้อยสามสิบคันหนึ่ง ส่วนรถดำน่าจะมีประจำการอยู่ประมาณห้าถึงหกคัน นี่วันหนึ่งก็จะให้ต่ำกว่ายี่สิบสามสิบเที่ยว ต้องเอาให้ได้ เพราะว่าทีมงานนี้ ลงงานเช้าเลิกงานค่ำ นี่ อันนี้เสียคริสก็ไม่ว่างนะครับเสียคริสเกี่ยวข้าว อันนี้ก็ให้ลูกน้องศิษย์เอกเอียวสายมึน และก็กรพันล้าน นี่ กรพันล้านจะเป็นคน ขับเทเลอร์ ให้เอียวสายมึนนี่ ขับไมคโคร นี่ผมก็วิ่งมาดูก่อนครับว่า เหตุการณ์เป็นยังไง เหตุการณ์นี่จะเอายากเอาง่ายยังไงหรือว่าที่ยืนยังไงเราต้องมาดูหน้างานก่อนไม่ใช่ว่ารับงานแล้วเราก็จะมา แบบว่าไม่รู้ จุดหมายปลายทางเนี่ยไม่ได้นะ มันจะเสียเวลา ย้ายมาก็ไกลนะครับ ขนย้ายมายากวันนี้เราก็ขนดินกันด้วย ขุดดินขนดินกัน พอดีว่ามีโทรไปว่ารถจม ให้มาดูให้มาให้มาลาก เราก็หยุดงานดินไว้ก่อน เราก็มาลากให้ เส้นนี้ก็ เจ็ดสิบเสียเพลินเอา รถคันนี้ก็สี่ห้าปีแล้วครับห้าปี ประมาณห้าปี เจ้าของก็บนๆว่าอยากได้อีกคัน อยากเล่นตัวใหญ่แล้ว นี่ นี่ฤดูการเกี่ยวข้าวก็อยากได้รถเกี่ยวฤดูการ ขนดินก็อยากได้รถขนดิน เอา เป็นอีหยัง ทำไมเดินอย่างนั้น เอาเป็นไรอีกเสียเพลิน โอ้เกี่ยวจนไม่ดูสายพานหลุด ลูกน้องบอกว่าสายพานหลุดลูกพี่จอดก่อน สายพาน สายพานตู้หรือเปล่า ก็เทเลย มีปัญหาเมื่อไรเทเลย เทแล้วก็ตักใส่กระสอบ ไก่จะมาถึงแล้วครับ ร้อยสามสิบ เอ๊มีวิธีเดินอีกน่าเอียว เก๋าไม่ใช่ธรรมดานะครับคนนี้ ขับแมคโครขับรถเกี่ยวได้หมดครับแต่ว่า ไม่อยากจะทำงานไม่รู้เป็นไร สงสัยจะกลัวรวย ขับแมคโครนี่ตักดินนี่ลอกหน้าดินนี่นิ่มนะครับคนนี้ แต่ถ้ามาดูมาช่วยเล่นๆเนี่ยทำแต่ถ้าจ้างเป็นจริงเป็นจังไม่ทำ เดี๋ยวดูหน้าตาเขาจะเป็นยังไง เขาเดินแบบไหนมาเนาะ <laughs> จีด มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อีกกองบึ้ม
<laughs>
ทำพอด
น้อย เดินโอ้โห ใบแท็กกว้างนะครับตัวนี้ ใบแท็กข้างหนึ่งนี่ไม่ค่อยดีนะ อ่าอ่าอ่าเอี้ยวเป็นจังไดเจ้า เอ้ยโมไซโมไซเอ้ย นี่ สลิงยาวครับ ใช้สลิงยาวยาว นี่ถามว่ามาลากรถเกี่ยวแต่ละทีเนี่ย สบายมันไม่สบายครับต้องเดินไกลแล้วก็ย้ายรถมานะครับ นี่ ต้องย้ายกว่าจะมาถึงมาอะไร ครับโดยท่านเอียว นี่ดูหน้าตา อ๋อตรงนี้แหละ นี่สลิงครับโอ้เอามาสองเส้น เอาลองดูเส้นหนึ่งก่อน อันนี้ก็ได้ เอาพนักงานเร็ว เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวดึงมาเลย นี่สลิงครับ ได้เป็นสลิงยาว ฮะ เฮ้ยสรอดเฮ้ยโย เดินมาเนี่ยเขียบมาเนี่ยจัดขนอยโยโย นี่เนี่ยเผลอไม่ได้เฮ้ย ไอ้โย เอ๊ะอันนี้ อาจรัดเด้อนะ จัดเด้อตัวน้อเฮ้ย เด้อตัว เป็นไหม เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ ไอ้เอ้า เอ๊ะมันเป็นไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม อาจารย์รุ่ยได้จึงมาค้างตัวน้อนะตังตังตังตัว ฮะ จำได้ตัว เออโรเรื่องเฮ้ยนี่เนาะ
เดิมกราลไม่
ไอ้เครื่องอนุเวเดอนะวิจรอดวิเดอเตะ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 จึงมาข้างตูนะ จรอดวิลจึงเดอจึงตู เฮ้ยพ่อพ่อพ่อ พ่อ นัวปองจิรปู ไป เฮ้ยไอ้เอ้า เอ้นี่นี่ น้อยสกิมตราจัน โรเชอร์มั้ง อืมจนได้เลยนี่มาช่วยเขาบอกแล้ว เอาจบคลิปก่อนเด้อพี่น้อง